สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ ครับวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูหัวหน้าจร๊ยนะครับ เอาเจ้าคุณปู่นะครับ มา ทำอะไรก็ยังไม่รู้นะพี่น้อง ทำรุนแรงนะพี่น้องหัวหน้าจร๊ย เมื่อวานเอา แคทเจ้าแคทตัวเล็กมานะครับสามศูนย์ห้ามาครับ ก็เจ้าแคทตัวเล็กมือมือไม่ถึงนะพี่น้องวันนี้ก็เลยย้ายเจ้าคุณปู่มานะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าหัวหน้าจร๊ยจะทำ ตรงไหนนะพี่น้องเดี๋ยวเราดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายมาถึงนะครับ ก็กำลังจากกำลังลงจากเทรลเลอร์นะครับ ครับตรงนี้นะครับเมื่อวานเอาเจ้าตัวเล็กมานะครับ เจ้าคุณปู่มาแล้ว มือยาวนะครับทำง่ายนะพี่น้อง ก็เพราะว่ายืนอยู่ไกลๆก็ ยื่นแขนไปก็ถึงแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้หัวหน้าจร๊ยก็จะเข้าไปข้างในนะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็นสายไฟนะครับ บนก็จะเป็นสายไฟ ข้างบนจะเป็นสายไฟนะครับไม่รู้ว่า จะ รอดไปได้ไหมนะครับจะจะรอดเข้าไปข้างในอ๋อได้นะพี่น้อง เหลือห่างอยู่นะครับ เราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้นะเมื่อวานได้ปลาไหลพี่น้อง แต่ได้ตัวเดียวนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็เมื่อวานให้แซมวิ่งเอาไปนะครับ สายไฟนะครับหัวหน้าจร๊ย ไปได้นะครับบุดบิดกับสายไฟเลยนะพี่น้อง ก็วันนี้เราก็มากับพี่แซมนะพี่แซมก็มานะพี่น้องมาด้วยกันนะครับ สงสัยว่าเอาคันเล็กมานะครับเอาคันเล็กมาโกยไม่ได้ลึกนะพี่น้องก็เลยจะเอาตัวใหญ่มานะครับ เอาเจ้าคุณปู่มา โกยนะครับเพราะว่า มือใหญ่ๆนะครับ เกาทีสองทีก็ลึกแล้วนะพี่น้อง แซมว่าไข่เป็ดบ่เนี่ย ไข่เป็ดเนี่ย ไข่เป็ดไข่เป็ด นี่ไข่เป็ดเนี่ย
ฮะ
ไข่เป็ด
โอ้ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
นี่ครับพี่น้องไข่เป็ด โอ้ยเสียตังค์
เจอไข่เป็ดนะพี่น้อง บอกให้พี่แซมเก็บเอาพี่แซมไม่เอาพี่น้อง ครับอยู่ใกล้ไม่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวโดนหัวหน้าจร๊ยแกล้งนะครับ พี่แซมโดนประจำนะครับ ครับนี่นะครับเอาเจ้าตัวเจ้าคุณปู่มานะพี่น้อง ก็ ทำงานได้ไวนะครับเพราะว่าบุ้งกีใหญ่ๆนะพี่น้อง แป๊บเดียวนะพี่น้องก็มาได้ไกลแล้วนะครับ วันนี้หัวหน้าจร๊ยมาคนเดียวนะพี่น้อง ครับก็ จะปรับแต่งข้างๆ ไปพร้อมกันเลยนะครับพี่น้องให้เสร็จรอบเดียวเลยนะครับ ก็โกยข้างข้างล่างขึ้นมาแล้วก็จะมาวางเป็นเป็นคู เป็นรูปทรง คันคูไว้นะพี่น้องเพื่อที่จะ ไม่ให้มันไหลลงไปตรงที่ขุดขึ้นมานะครับ ครับสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง ตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ